ลิซ่า BLACKPINK ไม่สนดราม่าโชว์คาบาเร่โพสต์นี้รู้เลยว่าชีวิตเธอดีมาก ออกมาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมให้แฟนคลับได้ชื่นชมกันอีกครั้งสำหรับลิซ่า BLACKPINK ก่อนหน้านี้เธอโดนโจมตีอย่างหนักเพียงเพราะขึ้นโชว์คาบาเร่ที่ปารีส แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าลิซ่าจะ no สน no care เชิดใส่ดราม่าไปเลย เมื่อได้ออกมาโพสต์ในวันว่างๆที่ปารีส ได้ไปเที่ยวพักผ่อนใช้ชีวิตหลังจากจบโชว์ ภาพถ่ายที่ลิซ่านำมาโพสต์ลงนั้นรวมหลากหลายโมเมนต์ ทั้งเลือกซื้อของชมธรรมชาติ รวมไปถึงภาพวาดงานศิลปะต่างๆบอกเลยว่าชีวิตดีสุดๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดแฟนคลับก็ดีใจที่ลิซ่ายิ้มเย้มและมีความสุขนั่นเอง